วันนี้นะคะประเทศไทยยังมีผู้ติดเชื้อใหม่ประมาณปีละประมาณ1 0,000คนนะคะซึ่งใน1 0 0 0 0หมคนนี้เนะะี่ยค่ะเราทราบกันดีว่าประมาณ40%เนี่ยนะคะก็เกิดในกลุ่มผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย แต่ยังไงก็ตามเนี่ยอีก40%ก็ยังคงเกิดในกลุ่มระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะก็คือแปลว,ว่าจากแฟนการจากสามีภรราการนันเนี่ยค่ะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดเชื้อเอชไอวีนะคะโดยที่ไม่ได้รู้สถานะของตัวเองหรือว่าไม่ได้มีการป้องกันอย่างดีเนะะี่ยค่ะก็สามารถจะทําให้เกิดผู้ติดเชื้อ,อรงยใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนที่ใกล้ตัวเป็นคนที่เขารักนะะเนี่ยค่ะขึ้นมาได้นะคะ ความสำคัญของวันเอกโลกในปีนี้เนี่ยคะ่ะเราถึงอยากที่จะพยายามให้ทุกๆคนนะคะที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อ HIV ได้ก้าออกมานะคะแล้วก็ตรวจหาการติดเชื้อ HIV ของตัวเองเพื่อที่จะได้รู้สถานะการติดเชื้อของตัวเองนะคะถึงผลจะเป็นลบเราก็จะสามารถป้องกัน ตัวเองให้เป็นลบตลอดไปได้และผลจะเป็นบวกนะคะเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประโยชน์ทั้งในการที่จะทําให้สุขภาพของเราเนี่ยค่ะยืนยาวได้เทียบเท่าเหมือนคนปกตินะคะในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาตัวเองนี้เนี่ยก็จะมีผลพลอยได้ในการที่จะลดจํานวนเชื้อไวรัสในตัวเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้เชืออเ้อแพร่ทอดไปอย่างคนอื่นได้ด้วยค่ะ